แก้มซีเลยอ่ะ
เขาเรียกกล่องอะไรวะไปวะเนี่ย ไม่กล่องอะไร
ที
เท่าไหร่แล้วพี่ดูดิ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ชูชีพแบบนั้นตายแน่เลยหนูอ่ะ แต่ละคนไม่ใส่ชูชีพแต่กลัวกลัวพี่ กลัวจมจม ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โชว์โชว์ต้นไผ่ต้นไผ่
เฮ้ยแต่พี่ยุทธโอ้ยทำไมพี่ยุทธไม่อันนี้อ่ะ แต่ละคน
โอ้โหดูพี่ปาย
พี่ปายโคตรเท่อะ พี่ปายเดี๋ยวโคตรสูงอ่ะ พี่ยศ พี่ยศโอ๊ย ระวังจม โอ้ยแต่ละคนต่อกันเป็นยาวเป็นแถว เข้าเลย
สภาพ
แต่ละคนโอ้ยพี่ยุทธก็พอพี่ยุทธ
มันอยู่ได้น้ำกี่นาทีอ่ะอยู่ในน้ำได้กี่นาที
200 เมตร
อยู่ได้นานไหม
นานเด็ก
นาน
เท่าไหร่ก็ได้
เหรอ200 เมตรใช่ไหม
ตรงนั้นน่ะไม่รู้นะน้ำไม่ไหล
แช่น้ำ
ต้องได้มีร้อยเหรอ อ๋อ ก็นี่ไงห่วงยาง
ค่ะ พี่นิดไม่อยู่พี่นิดไปเล่นน้ำค่ะ พี่นิดไปเล่นน้ำ
ล่องแก่ง
ที่ล่องแก่งค่ะพี่ แกเล่นน้ำอยู่พี่ตอนนั้นไม่รู้
แล้วทำไมต้องถามสารทุกข์สุขดิบ
ครับวันนี้เราก็มาเที่ยวนะครับ ก็ มาล่องแก่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ อันนี้บ่าวที่ไหนครับ
กรุงเทพ
เหี้ยคงแต่ พี่เคยมาไหม โอ้ไม่เคยมา
โดนครับ
มือเหรอ มือรถเราว่างไหม
อ๋อกูว่าง
ขอโทษครับ
มีใครอยากไปเล่นล่องแก่งกับเราไหม
โอ้ยน้องภูมินะครับโอ้ยนี่พิธีกรน้องนี่หว่า
ครับวันนี้จะมาเล่นน้ำนะครับผม น้องๆกำลังลงตัวครับจะลงไปเล่นน้ำแล้ว บรรยากาศก็ ตึงเครียดนะครับผม
อากาศ
จะได้กลับหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ
อากาศร้อนไหมครับน้องภูมิ
ร้อนครับ ตอนนี้อยากลงน้ำมากเลยครับตอนนี้ อืม
นี่ถ้าเข้าไปข้างในตานี่เข้าไปแล้วเนี่ย
ดูก่อน
ไม่เล่นเหรอ อ๋อ เดี๋ยวก็เปียกใช่ไหม
เจริญธรรมครับ พิธีกร
พอจะมีหมวกแบบอย่างนี้ให้พิธีกรไหมคะที่แบบ
โอ้โห
ถ้าไม่เป็นข่าวเป็นแนวภายใน 15 วินาทีอาจจะพากลับเลยอาจจะเงินแล้วไม่มีปัญหาไม่ต้องเล่นก็ได้
ใช่ด้วยเนี่ยอยู่
1
โหพี่ปูนได้ไกลเลย
ไอ้คู่นี้โอ้ยคู่นั้นหวานยัง
ไอ้ปอไม่ติด
เล่นด้วยได้ไหม ปอ เล่นด้วยได้ไหม เล่นด้วยได้ไหม
เที่ยวเขาเที่ยวเที่ยว
<coughs> กำลังขึ้นเขื่อนขุนด่านนะครับ
ในกล้องมันดูไม่ชัดหรอก
เออใช่ ในกล้องดูไม่ชัดเลยนะ แต่ข้างนอกชัด
แต่มันก็ไม่ค่อยชัด สู้พนมรุ้งไม่ได้พนมรุ้งไม่ขึ้น
มันเข้ามาเจอกระจุกตรงนี้ตรงกลางนี่โฟกัสตรงกลางไงใครน่ะเจ้าบูมอยู่ไหน มาลูกมาตรงกลางตรงกลางอย่างเดียวเนี่ย มันพออยู่มาขยับมาตั้ง
ด้านหลังยืนครับเหมือนยืนไล่อะครับ
เออ
ดูจะดูรูปกูในโทรศัพท์แม่ ดูรูปดูอะไรแต่แม่งไม่เจอรูปที่แม่ถ่ายไว้
ไอ้พุทธเก็บไว้หน่อยครับ
พี่เปิ้มรุ่นนี้มันรุ่นอะไร
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มด้วย สะท้อน
ถ้าใครไม่เล่นก็ไม่เป็นไรไม่ใส่นั่งซุ้มก็นั่งซุ้มนะมันมีซุ้มอยู่นะ 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22แกไป10 อัน
ไอเอ็กซ์สีชมพูของแกใช่ไหม
เร็วๆเข้าใจฟังหน่อย
พี่หน่อลบ
แต่พวกเธอมันไม่มีสำนึก ทำไม่เรียบร้อยจะเล่นน้ำอยู่แล้ว จะต้องให้บ่นให้ว่าอะไรก่อนที่ เสียดาย แต่ตอนนี้ทำได้เลย ตังไปเลือกข้าวของอะไรให้เรียบร้อย safety ตัวเองจะลงเล่นลงอะไรก็เดินลงสิทำไม เป็นคนไรยังไงเล่นปุ๊บแป๊บแล้วก็สนุกนะ เสื้อ ที่เอามาทั้งหมดเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนกันได้นะ และดูแลกันเรื่องความปลอดภัย
ขอพี่หลง อะไร เย็ดเย็ด
แถว
แม่งอยู่ถึง
เฮ้ย เฮ้ยว่าไปนั่งตรงที่ว่างดีกว่า
เอางั้นเดี๋ยวว่าตัวเอง
มาดิ มาดิ ไปเร็วกระลามาเร็ว จะโดนไปแล้วนะ
เราออกจากทีม
แมว ไม่เผื่อแมวเผื่อเราไม่กับแมวค่ะเดี๋ยวแมว
เล่น
นี่หันหน้าไปชี้หน่อย แกก็จับให้
เราจะไปรอตรงนู้นนะไป
ตอนเตรียมเรามาลง
แต่ตอนแรกเราลงตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
อย่าบอกนะว่าอันนี้ไหลออกมา
โอ้มาถ่ายมาไหน โอม เพื่อน
ไอ้นี้
ว่านจับแก้มไป ไม่อยากลงแล้ว พี่อุตส่าห์รอตั้งนาน แก้ม
เอาเฮ้ยวิดีโอเฉยเลยกันตัง
ไอ
ขอโทษ ออกไป บกมือบกมือ
แก้มจับดิ เฮ้ยยกขา ขาเนี่ยขาอย่างนี้
ไอ้แบงค์ลงมาแล้ว
น้ำมันที่เรา
อะไร
น้ำมันที่เรา
ที่อะไรครับน้อง ได้ก็มาตอนโต อยากได้ก็มาตอนโตนะครับน้อง
ไม่ลงอ่ะ
ไก่ดีนะ ก็ไปให้เลยที่บ้านยาย
โดดลงไอ้สิ
เห็นว่าใครโดนนี้ก็ต้องขำ
พี่โมจะลงตรงนั้นเหรอ
สองพี่น้องเนี่ย โอ้โหนับรอบไม่ได้แล้วสองพี่น้องเนี่ย นะสองพี่น้องนี่นับรอบไม่ได้แล้วใช่ไหม ดูนะ
เบสพักใช่ไหมนะอ๋อแต่ไม่น่าจะลึกเท่าไหร่นะ ไม่รู้ครับ เดี๋ยวมีแล้วแค่ตรงที่น้ำวนเดือนอย่างเงี้ย ไม่เราทดสอบตรงบ้านเรานี่ก่อนไปเด็ก ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ นี่มันต้องทำอย่างนี้เนี่ย ไปแล้ว ไม่อยากขึ้นก็บอกแม่นะให้แม่แม่จะไม่ลึกนะตัวเอง เอ๊ะนะไม่หลุดหรอกเออนั่งอยู่นั่นแหละไม่เป็นไรหรอก
ไปไหนไอ้โดดน้ำ
ไม่ได้แล้วลูกจะกลับมาไหม
กลับมาดิ โอ้เด็กไปตรงนี้ไม่ได้หรอกมันก่อนจะไปถึง
ไม่เป็นไรหรอกมาแล้ว
ไปทางน้ำไม่เที่ยวนี้
เอ้าเนื้อ
โลกกลัวน้ำ
เนี่ยพี่ใส่ปุ๊บพี่เป็นอันดับแรกเลยที่พี่ใส่ไปปุ๊บ พอไปแก้ความปุ๊บพี่ขอไปก่อนเลยไปก่อน เพื่อความ
ครับ เรียบร้อย
เป็นขุนด่านปราการชน คนทุเรศเดินตรงกลาง เดินข้างขวาดูดี ซ้ายขวาก็เหมือนกันเลย
ไปแล้วไป
อยู่ให้แค่นี้ก็พอ
ไม่ถึงไม่สวยถ้าซูมแล้วมันเบลอ
แป๊บนึงนะ
นี่มานี่หน่อย หันมาสิหันมา หันมาเร็วเอกพี่ไป